สำคัญนะพี่น้อง บางเทื่อพี่น้องนี่ทักมาในเพจอยากกิน ต้องทำยังไง บางคนกับพี่น้องเพิ่นก็ถามเนาะครับ ส่วนมากผมก็จะเอาช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คอมเมนต์ ถ้าพี่น้องคนใดบ่เห็นจริงๆ เพิ่นก็จะถามแบบนี้นะครับผม ก็จะมีคนบางเทื่ออย่างบ่าวแดงไปหั้นมานี่ อย่างสิบ่ได้เข้าไปเบิ่งนำพี่นำน้อง หรือว่าเข้าไปเบิ่งช้า ก็จะมีคนทักไปหาพี่น้องก็อันนะ บ่แม่นนะครับพี่น้อง บ่าวแดงจะบ่ทักไปหานะครับผม บ่ว่าจะเป็นบ่าวแดงหรือน้องหมวยจะบ่ทักหาพี่น้องก่อนนะครับผม ถ้าคนใดที่ทักไปหาพี่น้องก่อนนะครับผม ให้คิดนะครับผม ให้คิดสักหน่อยหนึ่ง คือบ่าวแดงบ่เคยทักหาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งนะครับผม โต้ลมหนาว หนาวเย็นว่าซั่นนะครับพี่น้อง ได้หนังไก่ทอดนะครับผม น้องหมวยพร้อม นี่ อันนี้ผมเปิดแล้ว เปิดแล้ว <laughs> แล้วกินบ่เบิดพี่น้อง มันหลาย อันนี้คือ 250 กรัมนะครับผม 89 บาทนะครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดอีหลี ห่อใหญ่แฮงนะครับผม กินกับส้มตำมันก็นะ โอ้ เบิ่ง <laughs> เต็มถาดเลยนะครับพี่น้อง หนังไก่ทอดนะครับผม กรอบๆ หอมๆ นะครับผม บ่อมน้ำมัน บ่เหม็นหืนนะครับพี่น้อง บ้านเฮาว่าบ่เหม็นหืน 89 บาทนะครับผม นี่หม่ำบักตูมพี่น้อง หม่ำบักตูมที่ผมกินมื้อน่ะ เบิ่งแพ็กเกจเพิ่นงามๆ อันนี้ก็ของน้องหมวยนะครับผม 130 บาทนะครับพี่น้อง หม่ำบักตูม เนื้อแน่นๆ นะครับผม รสชาติสุดยอดนะครับผม แห่งความแซ่บ หนาวๆ ก่อนสิกินนะครับผม แซ่บๆ นำกัน ผู้บางคนหนาวๆ มันต้องซดอย่างฮ้อนๆ เพิ่นสิว่าแหละ ก๋วยจั๊บพี่บูลนะครับพี่น้อง อันนี้บอกต่อนะครับผม ไอ้น้องเพิ่นส่งมาให้ผมนะครับผม เพื่อไผอยากซดกินในอากาศเย็นๆ นะครับผม หนาวๆ อยากกินอุ่นๆ นะครับผม ฮ้อนๆ นะครับผม ก๋วยจั๊บพี่บูลแท้ จะมีพริกหน้านะครับพี่น้อง อันนี้ห่อละ 35 บาท สามห่อ 100 นะครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มา บาดนี่ แต่ว่ามื้อนี้คิดจะกินส้มตำ <laughs> พี่น้อง เบิ่งคืออยากเอง มาทางนี้หลายๆ แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง อ่ะ บาดนี่มาแซ่บๆ นำกันโลดมาเลยครับ อื้อหือ นัวครับ ตำปูปลาร้า ตำแบบลาวๆ บ้านเฮาเลยครับ ใส่เม็ดกระถินพร้อม หน่อไม้อ่อนเพิ่น ช่วงนี้พี่น้องน้องหมวย โอ้ย มีแต่พี่น้องเอาไปกินไปชิม สุดยอด แซ่บดีหนังไก่ทอดครับ สุดยอด สุดยอด มา บาดนี้ หม่ำงิ้วก็มีนะครับพี่น้อง หม่ำงิ้วก็มี หม่ำตุ่มก็มี <laughs> หม่ำงิ้วมันจะเป็นยาวๆ นะครับพี่น้อง เป็นแท่งยาวๆ แซ่บคือกันหม่ำงิ้วครับ แต่ว่าหม่ำหมากตูมน่ารัก เฮ็ดเป็นก้อนเอาเปาะโลด <laughs> เบิ่งนำนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ คนก็หลากหลาย หลายรูปแบบครับ บ่าวแดงกับน้องหมวยนี่จะบ่ทักหาพี่น้องก่อนนะครับ ถ้ามีคนทักไปหาพี่น้องก่อนน่ะ แสดงว่าบ่แม่นบ่าวแดงกับน้องหมวยนะครับพี่น้อง กรอบมาก กินกับข้าวเจ้าอะแซ่บ เพิ่มสีสันอีกจักหน่อย <laughs> เบิ่งบาด สีก็อยากอ่ำๆ เลยพี่น้อง เม็ดกระถินครับ สำคัญนะพี่น้อง บางเทื่อพี่น้องนี่ทักมาในเพจอยากกิน ต้องทำยังไง บางคนกับพี่น้องเพิ่นก็ถามเนาะครับ ส่วนมากผมก็จะเอาช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คอมเมนต์ ถ้าพี่น้องคนใดบ่เห็นจริงๆ เพิ่นก็จะถามแบบนี้นะครับผม ก็จะมีคนบางเทื่ออย่างบ่าวแดงไปหั่นมานี่ อย่างสิบ่ได้เข้าไปเบิ่งนำพี่นำน้อง หรือว่าเข้าไปเบิ่งช้า ก็จะมีคนทักไปหาพี่น้องก็อันนะ บ่แม่นนะครับพี่น้อง บ่าวแดงจะบ่ทักไปหานะครับผม บ่ว่าจะเป็นบ่าวแดงหรือน้องหมวยจะบ่ทักหาพี่น้องก่อนนะครับผม ถ้าคนใดที่ทักไปหาพี่น้องก่อนนะครับผม ให้คิดนะครับผม ให้คิดสักหน่อยหนึ่ง คือบ่าวแดงบ่เคยทักหาเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อเฮาเว้าหยังหลายบ่ได้ครับ คือมืดมื้อนี้ ครึ้มครับ ครึ้มคือทรงฝนสิตกเนี่ย ใกล้สิตกอยู่แล้วนี่ครับ ภาษาอีสานเพิ่นว่า ฝนตกฮำดอกบักม่วงเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวซ่อมก่อน อ่ะ มาแล้ว นัวนัว น้ำส้มตำครับ จวดจ้าดอีหลีบรรยากาศเช้าๆ แบบเนี้ย ผักนอก ใส่กับก้อยกะคักคือกันนะผักนอกนะครับ แซ่บคัก ตอนแรกว่าสิต้มก๋วยจั๊บครับ เครื่องบ่ครบพี่น้อง ก็เลยซดไอ้ส้มตำซะก่อนมื้อนี้ ซดก๋วยจั๊บฮ้อนๆ เพราะว่าหม่ำบักตูมผมหาเคยกินไปมื้อนั้น หม่ำบักตูมกับหม่ำงิ้ว คักคือกัน มันงาม เฮ็ดไปร้อยเลยครับ <laughs> งามอีหลี จวดจ๊าด <coughs> เผ็ดบาดนี้ ผมมักกินข้าวเจ้า ได้ข้าวเจ้าแล้วก็คลุกไอ้ <coughs> น้ำปลาร้าใส่จักหน่อย โอ้ สุดยอดนะครับ มันจะออกมันๆ มันๆ นัวๆ ครับ มันแซ่บดี เว้าพี่น้องสิว่าขายของ บ่ได้ขายของดอก ผมบอกต่อครับ โอ้ สุดยอด สิอิ่ม สิอิ่มก็ยังคักอยู่พี่น้อง สดใสคำใดก็คือนัวอยู่ แซ่บ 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 14 15 นาทีแล้วพี่น้อง <laughs> เอาแล้วเนาะ เบิ่งอีกสักคำครับ มันสิยาวโพด บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวแดงสิกินต่ออยู่ นัว สุดยอดนะครับผม แซ่บ แซ่บแฮงอีหลี อยากกินอีกแล้ว <laughs> อยากซดอีกแล้ว เอ้า ไผอยากกินอยากชิมนะครับพี่น้อง ทักไปหาน้องหมวยนะครับผม หรือว่าเดี๋ยวผมจะเอาช่องทางไว้ให้นะครับผม พี่น้องก็แอดนะครับผม ไลน์ไปหาน้องหมวยก็ได้ ง่ายๆ นะครับผม มาในสุดท้ายนะครับผม คันไผบ่สะดวกอีหลีนะครับผม ทักมาหาบ่าวแดงก็ได้นะครับผม ทางเพจบ่าวแดงก็ได้นะครับผม เพราะว่าบ่าวแดงกับน้องหมวยแอดมินคนเดียวกันนะครับพี่น้อง แอดมินคนเดียวกัน เพิ่นเบิ่งซอยนะครับผม ทั้งบ่าวแดงทั้งน้องหมวยนะครับผม ขอบคุณขอบคุณนะครับผม ย้ำนะครับพี่น้อง ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม บางคนเพิ่นเข้ามาถามว่าเฮ็ดแนวใด อยากลองกินลองชิมนะครับผม จะมีนะครับผม บางคนเอาอีหยังมาเฮ็ดตั๋วพี่ตั๋วน้อง ใช้รูปภาพของบ่าวแดงนะครับผม บางคนมาบันทึกเอารูปภาพบ่าวแดงแล้วเอาไปเฮ็ดแนวบ่ดีนะครับผม แล้วก็บางเทื่ออินบ็อกซ์นะครับผม หรือว่าทักข้อความนะครับผม ไปหาพี่หาน้องนะครับผม แล้วก็ไปคุยไปอีหยังนะครับผม ทั้งๆ ที่พี่น้องนะครับผม เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจนะครับผม ในคอมเมนต์บ่าวแดง ก็สิมีคนที่บ่หวังดีนะครับผม ก็เพิ่นเฮ็ดบ่ถูกนะครับผม เฮ็ดบ่ถูก เฮ็ดบ่ควรนะครับผม บางเทื่อพี่น้องเพิ่นก็หลงเชื่อว่าเป็นบ่าวแดงนะครับผม อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวแดงนะครับผมกับน้องหมวยนะครับผม จะบ่เคยนะครับผมทักไปหาพี่น้องก่อนนะครับผม จะมีแต่พี่น้องทักมาหานะครับผม ขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สู่คู่สู่คนนะครับผม กดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง ขอพี่น้องนะครับผม สุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่าได้มาผ่านนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ